จับตาวันที่ 15 กกต.เชิญทนายอั๋นบุรีรัมย์เข้าให้ถ้อยคำกรณียื่นยุบพรรคภูมิใจไทยณศูนย์ราชการถนนแจ้งวัฒนะซึ่งก่อนหน้านี้ทนายอั๋นได้ยื่นกกต.ชงศาลรัฐธรรมนูญสั่งยุบพรรคภูมิใจไทยกรณีศักดิ์สยามถือหุ้นบุรีเจริญพร้อมจ่อร้อง DSI ตรวจสอบเส้นทางการเงินนายภัทรพงศ์สุภักษรหรือทนายอั๋นยื่นคำร้องต่อกกต.ให้ตรวจสอบหลังศาลรัฐธรรมนูญมีมติให้ความเป็นรัฐมนตรีของนายศักดิ์สยามชิดชอบอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมสิ้นสุดลงเมื่อวันที่3มีนาคม 2566 จากกรณีที่ยังคงไว้ซึ่งหุ้นส่วนและผู้ถือหุ้นในห้างหุ้นส่วนจำกัดบุรีเจริญคอนสตรักชั่นและให้พิจารณาส่งไปยังศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยสั่งยุบพรรคภูมิใจไทยตามบทบัญญัติของพรป.ว่าด้วยพรรคการเมืองปี 2560 มาตรา 90 วงเล็บ 2 และมาตรา 92 วงเล็บ 3 นายภัทรพงศ์กล่าวว่าจากกรณีคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญเกี่ยวกับการถือหุ้นของนายศักดิ์สยามชิดชอบอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมอดีตสสบัญชีรายชื่อและอดีตเลขาธิการพรรคภูมิใจไทยโดยผลของคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญผูกพันประชาชนทุกคนไม่ใช่เฉพาะคู่ความตนเห็นว่ามีประเด็นที่จะต้องมายื่นกับกกต.เพื่อให้ตรวจสอบข้อเท็จจริงกรณีคำวินิจฉัยเรื่องดังกล่าวที่มีนัยยะสำคัญว่านายศักดิ์สยามมีหุ้นของห้างหุ้นส่วนจำกัดบุรีเจริญคอนสตรักชั่นนั้น ยังคงเป็นผู้ถือหุ้นอยู่นั่นหมายความว่านายศักดิ์สยามมีความเป็นเจ้าของห้างหุ้นส่วนจำกัดบุรีเจริญคอนสตรักชั่นและในขณะที่นายศักดิ์สยามเป็นเจ้าของห้างหุ้นส่วนจำกัดดังกล่าวอยู่นั้นแล้วห้างหุ้นส่วนจำกัดนี้ได้รับงานทำถนนสร้างถนนมูลค่าหลายพันล้านซึ่งในขณะนั้นนายศักดิ์สยามมีความเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมดังนั้นจึงมีข้อสงสัยว่าเงินดังกล่าวอาจจะเป็นการได้งานได้เงินมาจากการหัวประมูลหรือไม่ ซึ่งงานและเงินที่ได้จากการหัวประมูลนั้นถือเป็นเงินที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายและเงินเอาไปบริจาคให้พรรคภูมิใจไทยอีกทั้งพรรคเองก็รับเอาเงินบริจาคที่ถือเป็นเงินไม่ชอบด้วยกฎหมายตามคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญจึงอาจจะขัดต่อมาตรา 72 พรป.ว่าด้วยพรรคการเมืองปี 2560 ซึ่งนายภัทรพงศ์กล่าวอีกว่าเร็วๆนี้ตนจะเดินทางไปยื่นต่อกรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ DSI ให้ตรวจสอบเส้นทางการเงินว่าเริ่มจากจุดไหน โดยเริ่มจากการที่ศาลรัฐธรรมนูญมีคำวินิจฉัยได้ไปแตะข้อเท็จจริงเรื่องเงินของห้างหุ้นส่วนจำกัดบุรีเจริญอาจได้มาซึ่งการหัวประมูลซึ่งการหัวประมูลมีความผิดตามกฎหมายในทางอาญาที่มีโทษสูงตนอยากให้ตรวจสอบเงินของห้างหุ้นส่วนดังกล่าวที่มีนายศักดิ์สยามเป็นเจ้าของตามคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญได้นำเงินไปแจกจ่ายถ่ายเทไปยังสสของพรรคภูมิใจไทยคนไหนหรือไม่ด้วยเพราะหากมีความผิดจริงยังมีโทษทางอาญารออีก